สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ ก็ แวะ มาดู ผลงานการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นิดนึงนะครับว่า วันนี้มีทีเด็ดอะไรนะครับ เพราะว่า เราเป็นเพื่อนใน Facebook กับ เจ้านี้อยู่นะครับ ติดตามผลงานการติดตั้งการออกแบบซาวตู้สูตร ติดตั้งไฟวางดอกลำโพง โดนใจผมมากเลย นะครับ วันนี้เดินทางมาทั้งทีแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับว่า อะไรยังไง ดูด้วยตาดีกว่า ดูในรูปภาพใน Facebook บางทีมัน ไม่เฟี้ยว ดูของจริง ไป รถเพียบเลย เราอยู่กันที่นี่ครับ มือสั่นเลย สงสัย ของขาด Tanawat Sound Insight นะครับ นี่ตัวแทนจำหน่าย G1 Motor นะครับ ในโซนของวังสะพุงนะฮะ จังหวัดเลย รถเต็มเลย เราถ่ายกันเรียวๆนะครับ เจ้าของร้านยังไม่รู้เลยครับว่าเรามา สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับพี่ครับติดต่อทำอะไรครับพี่
ผมมาไลฟ์สดครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
พอดีผมไปลูกน้องเขาเจ้าของร้านไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ผมมาไลฟ์สดครับ นี่ G1 Motor นี่ผมชอบงานอะไรประมาณนี้ เห็นปะดูรอยต่อดิ เห็นปะ นะดู curve ของ ชิ้นงาน การดีไซน์ป้าย mirror นะครับ ใส่ไฟ นี่งานเรียบๆนะ Fortuner นะ เราแอบ นี่ดูซาวประตูกันนี่ป่ะ โอ้ผมนี่ช่างชอบ นี่นะฮะ ใส่จอด้วยนะครับ นี่เป็นจอมอนิเตอร์จอทีวีนะครับ4 นิ้วนะครับ เนี่ย ความเนียนนะครับของ Sound Concept ก็จะนี่ เนี่ยรอยต่อเนี่ยผมชอบมากเลย ไม่มีมือจับด้วยนะบางคนติดเครื่องเสียงไม่มีมือจับปิดประตูลำบากนะ ดูนะฮะ เราเตอร์ ขอบ ใส่อะคริลิกติดไฟนะครับ ด้านนอกของเสียงแหลม แล้วก็ด้านใน เนียนจริงเนี่ยดูดิ เนียนมาก อันนี้เรียวเลยนะไม่ต้องจัดรถเลยนะ นี่ดูการจัดวาง power amp นะเรียงเป็นตัว U เลยนะสวยนะ อันนี้แอบมานะเนี่ยไม่ได้บอกเลยนะ เนียนถึงขั้นนี่เลย สวิตช์ควบคุม นะ จุดลิงก์ เนี่ยวาง preamp เนียนๆนะครับกับคอนโซลอันนี้สร้างใหม่ ดูแลสร้างใหม่แต่เนียนมากเหมือนของเดิมเลย นะสวยฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อ เชฟกินเจ เมืองเลยก็แรงเหมือนกันนะว่าไปนะนี่ ขนาดตู้พื้นยังไดสองลูกเลยนะ ลงจัด นะฮะ ลงมาก all new ห้องเครื่องสวยเลย นี่ดูซาวท้าย มีเลียวๆนะไม่ล้างนะ นี่น่าจะนานแล้วนะแต่ยังสวยอยู่เลย เนี่ยเป็นชั้นเป็น layer ป่ะรอยต่อ เนี่ย มีไฟ นะ ครับ สวยมาก ไปกันกี่โมงครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ แต่วันเลยนะครับ นี่ครับ
เสียภาพพจน์หมดเลย
นี่แหละครับ ผลงานสวยๆต้องขึ้นอยู่กับจินตนาการนะครับ เราต้องบิวอารมณ์นะครับ นี่แหละครับ หรูหรา ผมบอกเลยผมเป็น FC พี่เอกนะ งานซาวแม่งสวยกรุงเทพอีกนี่พูดออกไลฟ์สดด้วย
ผมก็ถึงได้มาดูงานยันนี่อ่ะ
จริงสวยจริงงานพี่เขาอะ
ผมต้องมาดูงานยันนี่
จริงเนียนมากชอบเลยอะ นี่เราให้ดูตู้พื้น ในแคป ยิงหน้ายิงหน้า นี่ดูการดีไซน์ นะครับ นี่ขนาดยังไม่เปิดไฟนะ G1 หน้าแดงครับหวานเจี๊ยบ นี่ส่องพอร์ตเลย เนี่ยการออกแบบเขาไม่ธรรมดาใช่ปะ ดีไซน์สวยมาก จุดเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่ง ตรงเนี้ยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรยังเก็บรายละเอียดเลยดูนะ ตรงประตูแคปเนี่ย สวยจริง นะครับ อันนี้เป็น all new นะครับ เนี่ยอะไรประมาณอย่างเงี้ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่า Tanawat Sound Insight วังสะพุง จังหวัดเลยอ่ะ เก็บทุกเม็ดและเนียนทุกจุดด้วยดู PM อยู่ในนี้นะ ยังเนียนเลยอ่ะ นี่ดูซาวโล
นี่บ่ายสองแล้วเนี่ย
นะ ผมชอบงานเนี่ยเห็นปะมี curve ตั้งแต่นี้เลยนะ curve ลงมานี่ curve มานี่มานี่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  เนี่ยนะเนี่ย curve แล้วก็ดูการล่องไฟในการต่อชิ้นโคตรเนียน นะดูการเล่นลาย เล่นสีเข้ากับ body รถ เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมพี่ นี่มันต้องโชว์ไฟ
เอาไว้นั่นแหละ มีคนโทรมาเหรอ โทรมา วีนไอ้พี่แหละคุยเลยคุยเลย อ่าใช่
เดี๋ยวเปิดไฟโชว์
กดทางไหนได้พี่ ตรงไหน
อ่าฮะโชว์ไฟหน่อย เอ้ยสวยงามเลย
ครับทะเบียนสายใครครับ
แหม
อ๋อนี่ อันนี้ทำไปนานแล้วนะครับ
ใช่ดูจากซาวแล้วนะ
ประมาณ 5 ปีแล้ว
โอ้5 ปีแล้วเหรอครับ
ใช่ฮะ
โอ้โห
อันนี้เข้ามาเช็ค ใหญ่แล้ว
งานยังสวยอยู่เลย5 ปีแล้วนะฮะคันนี้ เนี่ยอาจจะมีไฟขาดไปบ้างนะครับ ในบางจุดก็ไม่เป็นไร5 ปีถ้าสภาพนี้อยู่ได้นี่ถือว่าสวยเลยทีเดียว
สามแยกไฟแดงใช่ไหม
เนี่ย
แล้วก็เลี้ยวมาบูเรือไม่เลี้ยวมาไอ้นี่ไง
ไฟหลุม นะฮะ ไฟหลุมสไตล์ VIP
ภูกระดึง
นี่
ภูกระดึง
สวยฮะผมชอบ
ใช่แล้วมาอีกหน่อยจะเจอถนนทำอยู่ อ๋อติดเลยนะครับ
ครับ
แล้วมาหน่อยจะเจอถนนทำอยู่
5 ปีแล้วคันนี้โอ้โห นี่นะฮะ Tanawat Sound Insight วังสะพุงครับเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ
เลย
ตัวแทนจำหน่ายนี่ฮะ G1-MOTOR ฮะ
ตรงแดงเนี่ยแล้วไฟแดงเลี้ยวขวา ไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึงนาทีเลย
ก็น่าจะ5 ปีนะดูจากงานแล้วแต่ล้ำมาก งานดูล้ำมาก
เลี้ยวซ้ายตรงไหนเลี้ยวซ้ายที่ไฟแดง แล้วพี่เลี้ยวขวามาสี่แยก
เรียวๆนะครับเรียวๆไม่มีจัดฉากมาถึงถ่ายเลยนะครับ มาถึงถ่ายเลย นี่ เดี๋ยวให้ดูตู้คืนออนนิวดีกว่า โอ้โหหน้าดอกเป็นอะคริลิกด้วย เนี่ยรายละเอียดอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยดูสันประตูเดิมกับซาวนะ โคตรเนียน curve เนี่ยดูดิ ไม่มีตัดต่อนะครับผม pan ให้ดูสดๆเรียวๆ นะฮะ เนี่ยฮะ ผมถามว่าต้องใช้กี่ layer ก่อนนะครับ พื้นหลังหนึ่งละพื้นหลังนี้หนึ่งละ อันนี้ประกบหน้า แล้วก็ต้องมีพื้นเบ้าดอกใช่ป่ะ ต้องมีรองอะคริลิกอีกมีอลูมิเนียมด้วย นะฮะมีอลูมิเนียมอีกนะฮะ ไม่แน่ใจว่าในนี้มีไฟอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หลายชั้นมากนะครับ สวย แล้วเนี่ยความหนาของซาวไม่เยอะนะครับขับใช้งาน ไม่ติดแขน บางทีบางคันขับไปเลี้ยวแล้ว ติดแขน ข้อศอกไปโดนอะไรเงี้ย เนี่ยผมชอบงานซาวพี่เอกมากเลย Tanawat Sound Insight นะครับวังสะพุง เนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเห็นไหม นี่ขนาดไม่ได้เปิดไฟซาวนะเอาแค่เอาเรียวๆอ่ะเอาแบบธรรมดาพอนะครับ เนี่ยดูงานประกบฝาตู้นะ ชิ้นบนเห็นปะ เนียนมาก ชุดนี้ก็น่าจะนานแล้วนะครับ ดูทรงแล้วชุดนี้ก็น่าจะหลายปี น่าจะแต่สมัย All New ตัวแรกออกมาใหม่ๆนะครับ นี่ ตู้ไม่สูงนะนั่งได้นะพื้นที่หลังคานี่หัวนี่เหลือเยอะเลยนะ นะ สมัยหนึ่งก็จะ ชอบเล่น ตั้งสันไม้สันคิ้วบนลำโพงจะมีสมัยหนึ่ง เนี่ยสมัยนี้ตอนนั้นกำลังฮิตเลยเนี่ยสันเนี้ย สวยอ่ะสวยสวยสวย แหละพามาเที่ยว วังสะพุงครับจังหวัดเลยครับ Tanawat Sound Insight ครับ G1-MOTOR นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีด้วยสติกเกอร์ทักทายหน่อยนะครับ นี่สำหรับใครขับรถเดิม Fortuner อยากใช้ประตูเดิมเพิ่มแหลบนี่เลยเห็นกิ๊บ เนียนยันตรงนี้อ่ะเนี่ยเอ้า สวย นี่ Fortuner นะ10 นิ้วซับ10 นิ้ว คันนี้ตีตู้ยังเดี๋ยวดูหน่อย ยัง กำลังแดมอยู่นะครับยังไม่ตีนะครับ กำลังทำอยู่แดมด้วย นี่ตู้พื้นต้องแดมนะฮะไม่แดมกระพือตายเลย ดูสิกลางฮะโอ้โห ใหญ่จัด ลูกค้าเยอะมาก งานสวยเสียงดี นี่ตัวแจมของทางร้าน แรงด้วย อันนี้รถเครื่องเสียงหรือ รถซิ่งเนี่ย กาเลต AR 60 2 ลูก ไม่ธรรมดา มีออนิวด้วย ถ้วยรางวัลเห็นป่ะเห็นถ้วยรางวัลป่ะ ดูถ้วยรางวัลนะครับ ของดีวังสะพุงครับ ของดีวังสะพุง ไม่มีสัมภาษณ์ไม่ตัดต่อ ไลฟ์เลยเดี๋ยวเอาลง YouTube ด้วย ชอบงานซาวพี่เอกออกแบบมากเลยสวยมากจริงๆนะ สวยเวอร์ บอกเลยว่าประตูบานนี้ตอบย่านความถี่ได้ดีมากเลย High นี่ High เสียงแหลม Mid High ปากเป็ด Mid Range นะ เสียงกลางคำร้อง นะอันนี้ออกเป็นกลางต่ำ ถึงขั้น mid low อาจจะเป็น mid range แบบกว้างๆก็ได้ อันนี้ต่ำลงมาอีกครับ10 นิ้วนะฮะ ไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่ามืดนิดนึงย้อนแสงนะครับ ประตูบานนี้ไม่ธรรมดาผมบอกเลยครบทุกความถี่ นี่คือการจัดวาง แบบ SQL นะ สวยมาก นะแล้วแผงประตูกับทุกคันนะไม่ยื่นเวลาเลี้ยวแล้วไม่ข้อศอกไม่ติด ปิดประตูง่าย นะการขึ้นซาวการเดินไฟเส้นอะไรเงี้ย ผมชอบนะ นี่น่าจะนานแล้วนะคันนี้ D-Max ดีอ๋อเชฟรุ่นแรกๆเชฟตาสองชั้น เอ้ย D-Max ขออภัย D-Max ไฟเข้าหลามตัดก็นานแล้วนะ รถเครื่องเสียงก็มาแล้วเดี๋ยววันนี้มีงานตอนเย็นนะครับกับทีมงานโครงการพี่ให้น้องที่ทีมงานนครเลยและ เมืองเลยดีเซลนะครับที่ โรงเรียน บ้านหนองหนอ วังสะพุง พี่เอกฝาก Facebook ฝากเบอร์โทรหน่อยพี่เผื่อใครอยากติดตั้งเครื่องเสียงขับมาจากกรุงเทพได้ไหม
อ๋อ
อ้าว
เอายังไงดีอ่ะ ช่องทางการติดต่อก็ Facebook ธนวัฒน์ชัยพิพัฒนขจร ครับแล้วก็เบอร์โทร
เดี๋ยวขึ้นให้
0834585785 ครับ
ทำอะไรบ้างพี่ร้านพี่เนี่ย
ก็ หลักๆก็คือเครื่องเสียงรถยนต์นะครับแต่ก็ทำฟิล์มทำแอร์ปกตินะครับแต่จะเน้นแต่ เครื่องเสียงรถยนต์เป็นหลักก่อน
คิวเยอะไหม
ก็ตอนนี้เหรอครับก็เยอะครับเยอะที่ประจำ
ก็ดูจากที่ถ่ายไว้เมื่อกี้รถเต็มร้านเลย
ครับ
นะครับผมรู้สึกแดดร้อนหน้าแดงเนาะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับใครอยากได้เครื่องเสียงรถยนต์งานเนียนๆนะ ก็มาหาพี่เอกรู้เรื่องขอบคุณมากครับ